โรงพยาบาลยันฮีจัดกิจกรรม Bangkok Pride 2022 ส่งทีมแพทย์ให้ความรู้เส้นทางการแปลงเพศ ตามสโลแกน ครบจบที่ยันฮี กับชีวิตใหม่ที่ใครก็เลือกที่จะเป็นได้ โรงพยาบาลยันฮีร่วมกับเพจดังสเปกตรัมค่ะ จัดงาน Bangkok Pride 2022 ส่งทีมแพทย์ให้ความรู้เส้นทางการแปลงเพศตามสโลแกน ครบจบที่ยันฮีกับชีวิตใหม่ที่ใครก็เลือกที่จะเป็นได้ ที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร นายแพทย์สุพจน์ สำริดวณิชชาผู้อำนวยการโรงพยาบาลยันฮี เปิดเผยสถานการณ์ LGBT เป็นสังคมที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางมากขึ้น และสามารถแสดงออกได้อย่างเต็มที่บนพื้นฐานความถูกต้อง ศูนย์แปลงเพศโรงพยาบาลยันฮีแบบครบวงจร จึงให้บริการแปลงเพศ และให้คำปรึกษาด้านจิตเวช การเช็คข้อมูลเพื่อปรับสภาพร่างกาย การวางแผนผ่าตัดอย่างถูกต้องปลอดภัย ตามสโลแกน ครบจบที่ยันฮี เพื่อให้ใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจและมีความสุข โดยผู้ที่เคยผ่าตัดแปลงเพศหญิงเป็นชาย หรือชายเป็นหญิงกับทางโรงพยาบาลยันฮี ได้ส่งต่อเรื่องราว แชร์ประสบการณ์การตัดสินใจแปลงเพศกับทางโรงพยาบาลมาจำนวนมาก ทุกคนต่างกล่าวว่าตัดสินใจถูกต้องที่เลือกแปลงเพศที่โรงพยาบาลยันฮี เพราะมีทีมแพทย์ที่เชี่ยวชาญ ทั้งคอยให้คำปรึกษาดูแล ก่อนการแปลงเพศและหลังแปลงเพศเป็นอย่างดี
รวมของการดูแลคนไข้ กลุ่มที่เราเรียกว่าการคนไข้ข้ามเพศ ที่มีงานในวันนี้นะครับ จุดประสงค์หลักก็คือเราต้องการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการผ่าตัด การรักษาคนไข้กลุ่มที่เป็นกลุ่มทรานนะครับ ว่าแนวทางในการดูแลหรือว่าในการรักษาคนไข้กลุ่มนี้ ให้สมบูรณ์ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็แนวทางในการวินิจฉัยแนวทางในการผ่าตัดเนี่ยมันมีความก้าวหน้าอย่างไรบ้าง เพื่อจะได้เป็นความรู้พื้นฐานสำหรับคนไข้ที่มีความต้องการที่จะผ่าตัดเพื่อจะยืนยันสภาพเพศนะครับ
มันก็เป็นการผ่าตัดที่ซับซ้อนนะครับ มันพูดง่ายๆเนี่ยมันแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ก็คือการเปลี่ยนรูปร่างภายนอกจากอวัยวะเพศชายเป็นเหมือนของผู้หญิง นะแล้วก็การสร้างช่องคลอดซึ่งเป็น ส่วนที่ใช้สืบพันธุ์ใช้มีเพศสัมพันธ์เนี่ยที่ มันไม่เคยมีช่องนี้มาก่อนนะครับแล้วมันเข้าไปในภายในร่างกายเนี่ยอยู่ระหว่างอวัยวะ ที่สำคัญนะครับ มีลำไส้ใหญ่อยู่ด้านหลัง มีท่อปัสสาวะอยู่ข้างหน้านะครับ ซึ่งมันก็เป็นการผ่าตัดที่ซับซ้อนมากนะครับ ต้องใช้ความเชี่ยวชาญสูงนะครับ
แล้วพอเรามาที่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามาแล้วมันจบที่นี่ที่เดียวจริงๆเพราะว่าไหนจะขั้นตอนการหาจิตแพทย์ขั้นตอนการผ่าตัดแล้วก็มีตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันถึงขั้นตอนสุดท้ายเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรามั่นใจ
ก็คือตอนแรกนะคะก็คือหาข้อมูลก่อนค่ะว่ามีทางโรงพยาบาลไหนบ้างนะคะที่มีมาตรฐานแล้วก็มีคุณหมอพร้อมกับเครื่องมือที่แบบครบเลยค่ะก็เลยมาปรึกษากับคุณหมอค่ะที่โรงพยาบาลยันฮีค่ะ